April มากันที่เดือนซัมเมอร์ที่ใครหลายๆคนรอคอยวันหยุดกันแล้วนะครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วมีเกมออกมาอีกมากมาย ตัวผมเองก็จมดิ่งไปกับ Kirby and the Forgotten Land และก็กำลังพยายามเก็บให้ครบ 100% นะครับ แล้วจะมารีวิวให้ฟังกันด้วย ส่วนวันนี้นะครับเราจะไปพบกับ 11 เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนเมษายน 2022 ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน เรามากันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมสไตล์ LEGO และชอบ Star Wars บอกเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย ก่อนหน้านี้มีเปิดตัวออกมาแล้วนะครับ เป็นคนละภาพที่หน้าตาคล้ายๆกันเลย และทีนี้มาลงใน Switch และแทบจะทุกคอนโซลเลย ใครเป็นแฟนคลับ Star Wars นะครับ อยากได้เกมที่เล่นชิวๆสนุกๆนะครับ ไม่ยากจนเกินไป บอกเลยว่า LEGO Star Wars The Skywalker Saga ให้คุณได้แน่นอน เกมจะวางจำหน่ายแล้วนะครับในวันที่ 5 เมษายน 2022 เราจะไปโคชิเองและจะตีโฮมรันให้ได้เลย ใครที่เป็นแฟนเกมเบสบอลนะครับ จะต้องรู้จักเกมนี้แน่นอน และนี่คือ MLB The Show 22 นั่นเองนะครับ เป็นเกมแรกของฝั่งโซนี่เลยนะครับ ก็ว่าได้ที่ยอม port มาลงบน Nintendo Switch ให้เราได้เล่นกันนะครับ ภาพก็จะดูdrop ๆลงมาเยอะหน่อยถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นนั่นเอง แต่ใครที่ชอบเกมเบสบอลนะครับ มีใครได้ทดสอบเล่นไปแล้วบ้าง ก็จะบอกกันว่า เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ ส่วนใครที่ซื้อแบบ deluxe นะครับ จะได้เริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ 1 เลย แต่กลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่า April Fool Day หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่นะ ตัวเกมก็ลงให้เราเล่นแล้วเรียบร้อยนะครับผม ส่วนใครที่รอแบบแผ่นนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 5 เมษายน 2022 ที่จะถึงนี้แล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ใช่ที่ไหนล่ะ ถ้าพูดถึงเกมนักสืบนะครับ อย่างที่เคยบอกไปก็จะมีเกมหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่โคนัน และนี่ก็คือ Sherlock Holmes อีกหนึ่งเกมนะครับ Sherlock Holmes The Devil's Daughter นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่เปลี่ยนโฉม Sherlock Holmes ให้ดูเถื่อนสุดๆไปเลย แต่ก็ยังคงเป็นเกมแนวสืบสวนอยู่ แต่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือแอคชั่นในเกมที่มากขึ้น เพื่อสอดคล้องกับบุคลิกของตัวโฮมที่เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง จากนักสืบหนุ่มผู้เคร่งขรึมกลายเป็นหนุ่มเลือดร้อนพร้อมจะต่อยทุกคนที่ขวางหน้า ส่วนคุณหมอวัตสันนะครับก็มากับลุคที่ไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงบุคลิกของตัวละครครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่ดีสุดๆก็ย่ำแย่ไปเลยก็ได้ครับ โชคดีหน่อยนะครับว่า Sherlock Holmes The Devil's Daughter ผ่านฉลุยในเรื่องการเปลี่ยนโฉมตัวละครที่ออกแบบมาได้เหมาะสมดูเท่มากๆ และเข้ากับเนื้อเรื่องของภาคนี้ที่ลูกสาวของเขาได้หายตัวไปและแน่นอนว่าคนเป็นพ่อย่อมต้องร้อนรนใจ ที่ต้องเข้าไปช่วยลูกและทวงลูกเราคืนมาสำหรับใครที่ชอบเกมสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วครั้งนี้มีแอคชั่นเพิ่มมากขึ้นด้วยบอกเลยครับ Sherlock Holmes The Devil's Daughter จะให้คุณได้แน่นอน และเกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ 7 เมษายน 2022 เดินทางข้ามผ่านเวลาและมิติ ผ่านพ้นมา 26 ปีแล้วนะครับ กับเกมเกมนี้ที่ใครหลายๆ คนรอคอยกับ Chrono Cross The Radical Dreamer Edition นะครับผม เป็นเกมแนวสวมบทบาทที่จะให้ผู้เล่นเดินทางข้ามผ่านเวลาและมิติ ซึ่งผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเซิร์ชนักเดินทางผู้พบกับประสบการณ์ผจญภัยและมิตรภาพต่างๆ พร้อมตัวละครให้เลือกเล่นกว่า 40 ตัวละคร มี skill แตกต่างกันด้วย โดยเวอร์ชันนี้นะครับ นอกเหนือจากจะมีการ remaster แล้วยังแถม Radical Dreamer Literature Interdit ภาค spin-off แบบ Text Based นะครับผม ที่ไม่เคยวางขายนอกญี่ปุ่นมาให้เราอีกด้วย โดยนะครับในเกมจะมีฟีเจอร์ปรับแต่งอะไรมากมายเพิ่มขึ้นโมเดล 3 มิตินะครับได้การปรับปรุงมีความละเอียดมากขึ้นครับ ภาพสวยขึ้น ใครเคยได้ยินตัวเพลงนะครับบอกเลยว่าต้องชื่นใจจริงๆ มีระบบเปิดปิดนะครับ Random Encounter Filter กราฟิกแบบคลาสสิกหรือ HD ระบบต่อสู้ที่ได้รับการพัฒนาใหม่พร้อมด้วยฟังก์ชัน Auto Battle นะครับผม ใครที่รอคอยเกมนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยทีเดียว มีให้ลงแทบจะทุกแพลตฟอร์มและบน Nintendo Switch ด้วย ใครที่อยากเล่นแบบดิจิตอลนะครับ วันที่ 7 เมษายนนี้ก็พร้อมให้เล่นแล้ว ส่วนจะมีเลื่อนไหมก็ต้องมารอลุ้นอีกที ส่วนแบบ physical นะครับ แบบแผ่นก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วนะครับ วางจำหน่ายในวันที่ 26 เมษายน 2022 ที่จะถึงนี้แล้ว ใครอยากได้ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย 13 คน 13 ปริศนา 13 ความพินาศ สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนเกมจากค่าย Vanillaware นะครับ ตอนนี้เขาก็port เกมนี้ลงมาให้เราเล่นบน Nintendo Switch แล้ว และนี่ก็คือ 13 Sentinels: Aegis Rim นั่นเองนะครับ เกมจากค่ายเดียวกันของ Dragon Crown Pro หรือ Odin Sphere นะครับ ทั้ง 2 เกมนะครับ บอกได้เลยว่าทำชื่อเสียงให้ค่ายนี้มาพอสมควรเลย ตัวเกมนะครับมีรูปแบบเป็น 2D นะครับ แต่ว่ามีความ 3D นิด ๆ และก็ภาพสวยเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของ art ต่างๆนะครับทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลย ตัวเนื้อเรื่องนะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากเหมือนอนิเมะหุ่นยนต์ทั่วไป แต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้สนุกแน่นอนเลยล่ะครับผม ตัวเกมนะครับจะพูดถึง Sentinel นะครับหรือหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะเรียกเป็น Sentinel นั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถบังคับ Sentinel นะครับออกไปต่อสู้นั่นเอง เป็นเกมแนวเชิงวางแผนด้วยตัว Sentinel แต่ละตัวนะครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป บางตัวละครเหมาะกับโจมตีระยะไกล บางตัวเหมาะกับระยะประชิด แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเพื่อปกป้องไม่ให้มันเดินทางเข้ามาทำลาย terminal ที่เรากำลังปกป้องอยู่นั่นเอง แน่นอนนะครับ 13 Sentinels: Aegis Rim มีระบบอัปเกรดหุ่นยนต์และพัฒนาทักษะใหม่ๆของเหล่านักเรียนที่คอยบังคับนั่นเอง เราจะได้เรียนรู้ความพินาศของนักเรียนทั้ง 13 คนนะครับ ว่าแต่ละคนมีเนื้อเรื่องเป็นยังไง ใครที่อยากเล่นนะครับ เกมจะวางจำหน่ายแล้ว ในวันที่ 12 เมษายน ปี 2022 ที่จะถึงนี้แล้ว เอาตัวรอดจากสิ่งมีชีวิตลี้ลับในคฤหาสน์ สำหรับใครที่เป็นแฟนเกมอย่าง Resident Evil และ Alone in the Dark นะครับ จะต้องชอบเกมนี้แน่ ๆ เลย และนี่ก็คือเกม Tormented Soul นะครับ เกม Survivor Horror นะครับ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก 2 เกมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นเอง ตอนนี้ก็port มาลงใน Nintendo Switch ให้เราได้เล่นแล้วนะครับ ตัวเนื้อเรื่องของ Tormented Soul นะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Caroline Walker นะครับ หญิงสาวที่กำลังตามหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงฝาแฝดที่ Winter Lake ในโรงพยาบาล Witchersburg คฤหาสน์เก่าแก่ที่แปลงสภาพเป็นโรงพยาบาลไขปริศนาต่างๆที่มีอยู่ในคฤหาสน์นะครับและเอาตัวรอดจากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ รู้แต่เพียงว่ามันไม่ต้องการให้แคโรไลน์เจอความลับของที่นี่นั่นเอง ตัวเกมนะครับจะหยิบยกเอาสไตล์การเล่นผ่านมุมมองแบบกล้องวงจรปิดคล้ายๆ Resident Evil ในสมัยก่อนนั่นเอง ที่สร้างความกดดันและลุ้นระทึกอยู่ทุกหัวมุมนะครับผมตัวละครจะเดินผ่านมาพร้อมกับสร้างบรรยากาศด้วยความมืด แล้วเราก็จะถือเชิงเทียนเล็กๆ เดินไปเดินมา อีกทั้งมีระบบ puzzle นะครับให้ผู้เล่นได้แก้ไขปริศนาอีกด้วย แน่นอนนะครับ Tormented Souls นะครับจัดความโหดแบบขั้นสุดด้วยดีไซน์ศัตรูสุดสยองและกองซากศพสุดอีที่ตัดกำลังใจให้ผู้เล่นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งฟีเจอร์เกมนะครับน่าสนใจที่สุดคือการเดินข้ามผ่านมิติเวลาผ่านกระจกหรือสื่อกลางบางชนิดนะครับ เพื่อให้สามารถแก้ไขปริศนาของเกมและไปต่อได้นั่นเอง ถือเป็นเกม Survivor Horror อีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ระดับตำนานเลยก็ว่าได้ที่มาลงให้เราเล่นใน Nintendo Switch ของเราแล้วนั่นเอง ส่วนตัวเกมนะครับ จะวางจำหน่ายแล้วในวันที่ 13 เมษายน 2022 นั่นเอง ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน อีกรอบ บอกได้เลยนะครับว่าเดือนนี้มี Star Wars มาถึง 2 เกมเลยทีเดียวกับก่อนหน้านี้กับ Star Wars Lego นะครับ ครั้งนี้ก็มาอีกภาคหนึ่งครับ ที่ผมว่าใครหลายๆคนก็น่าจะอยากเล่นเลยล่ะ กับ Star Wars The Force Unleashed นะครับผมเกมนี้เป็นเกม port นะครับ จากเครื่องอื่นมาให้เราได้เล่นกัน และก็นี่น่าจะเป็น title ที่หลายคนชื่นชอบกันนะครับ เป็นอันดับต้นๆสำหรับเกมสาย Star Wars ก็ได้นะครับ ด้วยความที่ว่า Star Wars The Force Unleashed เนี่ยเป็นเกมที่จับหัวเรื่องเนี่ยมาทำเป็นเกมแอคชั่นบู๊ล้างผลาญได้อย่างเมามันเลย ผสมผสานกับเนื้อเรื่องช่วงหลังจากเหตุการณ์ Order 66 Darth Vader ได้ไปแย่งชิงเด็กคนหนึ่งนะครับมาชุบเลี้ยงปลูกปั้นจนกลายเป็นศิษย์นามว่า Star Killer นะครับหรือใครจะเรียกกาเลนมาเล็กก็ได้ แถมพลังของเขานะครับมันช่างเวอร์วังอลังการจนถ้าหากนับอยู่ในจักรวาลหลักแล้วก็คงจะไม่มีใครสู้เขาได้แหละมั้งครับ ตัวเกมนะครับกำลังจะออกแล้วในวันที่ 20 เมษายน 2022 นะครับก็ลองไปหาซื้อจับจองกันได้เลย สงครามชีวภาพกับการเอาตัวรอดในกลุ่มซอมบี้ หากใครนะครับเคยเล่นเกมอย่าง Sniper Elite มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยกับ Zombie Army 4 Dead War อีกหนึ่งเกมนะครับที่จะพูดถึงในปี 1946 นะครับช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ใกล้จะพ่ายแพ้กองทัพนาซีนะครับหลังชนฝาและดูท่าสงครามจะจบลงแล้วแต่ด้วยความไม่ยอมของฮิตเลอร์นะครับเขาจึงใช้ศาสตร์มืดปลุกกองทัพนาซีที่ล้มตายไปกลับขึ้นมาอีกครั้งจึงเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่ต้องจัดการส่งพวกมันไปสู่นรกอีกครั้งนั่นเองสำหรับใครที่ชอบเกมแนวบูบูล้างผลาญนะครับบอกเลยว่าเกมนี้คุณต้องชอบแน่นอนถึงแม้ว่าเกมจะไม่ใช่ Open World นะครับแต่มีความกว้างพอให้เราได้สำรวจหาไอเทมต่างๆนะครับตัวฉากเกมนะครับเขาพยายามทำออกมาเป็น Triple A เลยทีเดียวนะครับแต่ด้วยความว่า10 mission เนี่ยคุณอาจจะใช้เวลานานเอามากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันใส่ความยากมานะครับเข้ามาในระดับปานกลางบางคนอาจจะว่ายากเลยทีเดียวเพราะว่าหลักๆนั้นนะครับตัวเกมไม่ได้มีปืนกลมาให้เรารัวอะไรขนาดนั้นครับเขาจะเน้นไปในทาง sniper หรือไรเฟิลนะครับผมซึ่งในอดีตหลักๆเขาจะใช้ปืนไรเฟิลในการต่อสู้นั่นเองแต่กลายเป็นว่ามีซอมบี้บุกมา 100-200 ตัวเนี่ยโอ้โหปัญหาคือการยิงเลยเนี่ยครับอย่าลืมว่าเรามีระเบิดนะสำหรับใครนะครับที่ชอบเกมแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลยผมมีคนนึงก็อยากลองเล่นบน Nintendo Switch เหมือนกันว่าภาพจะสวยทำออกมาได้ดีสักแค่ไหนในวันที่ 26 เมษายน 2022 ทำยังไงกันดีทุกคนในออฟฟิศหายไปหมดเลยอีกหนึ่งเกมนะครับที่บอกได้เลยว่าตั้งแต่ปี 2013 นะครับทุกคนก็รอให้เขาเปิดตัวเกมนี้ออกมาจนยาวมาถึง 2019 ก็ลงใน PC ไปแล้วในปี 2022 นะครับเขาก็มาลงให้เราเล่นใน Nintendo Switch กันแล้วและนี่ก็คือเกม The Stanley Parable Ultra Deluxe นะครับผมซึ่งจะมาให้เล่นแล้วปลายเดือนนี้นั่นเองตัวเกมนะครับจะไม่ได้พูดถึงอะไรมากเลยนะครับเราจะเล่นเป็น Stanley นะครับที่กำลังยืนมอง Stanley อยู่นั่นเองและตัวเกมก็จะแทบไม่บอกใบ้อะไรเราเลยนะครับส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงถ้าใครเล่น PC มาก่อนแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่หลักๆแล้วเขาจะไม่บอกอะไรเรามากครับเขาจะให้เราเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ลองเปิดนู่นเปิดนี่ลองดูไปเรื่อยๆจะเห็นแต่คำว่า Stanley เต็มไปหมดเลยและตัวเกมนะครับจะมีการให้เราทำตามคำบอกใบ้ต่างๆหรือเราจะไม่ทำตามก็ได้เช่นกันแต่ตัวเกมก็จะแอบดันๆกลับให้เรากลับมาตามเส้นเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะครับส่วนเกมจะเป็นยังไงปริศนามันเยอะแยะไปหมดเลยมันเป็นอะไรที่ชวนงงงวยกันมากนะครับผมและเป็นที่พูดถึงกันมากเลยใครอยากลองเล่นนะครับ The Stanley Parable Ultra Deluxe นะครับลองเล่นกันได้ในวันที่ 27 เมษายน 2022 นะครับส่วนตัวแผ่นจะมีออกมาไหมอันนี้ไม่แน่ใจเลย มาสร้างสวนสนุกในฝันกันดีกว่า หลังจากที่เราเจอเกมมืดมนมืดมนไปมากมายนะครับ ครั้งนี้เราก็มาเจอกันอีกเกมหนึ่งดีกว่านะครับใครที่ชอบสร้างสวนสนุกบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยกับเกม Parkasaurus นั่นเองนะครับ หรือ Parksaurus ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ใครจะเรียกนั่นเอง ตัวเกมนะครับจะเป็นแนวสร้างสวนไดโนเสาร์ที่ผู้เล่นจะได้ออกแบบฟาร์มสวนสนุกกันอย่างจุใจเลยทีเดียวนะครับ สามารถแสดงไดโนเสาร์สุดน่ารักนะครับ โดยสามารถออกแบบตามความต้องการก็ได้เลยทีเดียวนะครับ ว่าจะให้ไดโนเสาร์ของเราหน้าตาเป็นยังไง ลองประกอบร่างดูได้ตามชอบเลยนะครับ และเราก็ต้องมีเป้าหมายก็คือเราต้องสร้างสวนสนุกนะครับ หรือสวนไดโนเสาร์เนี่ยให้เป็นสวนที่ดีที่สุดในโลก พร้อมทั้งนะครับ ยังพยายามทำให้เราไดโนเสาร์นี่ต้องอารมณ์ดีตลอดเวลาด้วย ตัวเกมนะครับมี option ต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรในการสร้างมากมาย แถมมีไดโนเสาร์นานาชนิดให้เราได้ดูกันเพลินๆเลยอีกด้วย ตัวเกมนะครับจะวางจำหน่ายให้เราได้เล่นแล้วครับ ในวันที่ 28 เมษายน 2022 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ อีกหนึ่งเกมไฮไลท์ประจำเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ใครหลาย ๆ รอคอย และนี่ก็คือเกม Nintendo Switch Sport อีกหนึ่งเกมนะครับที่ทำต่อมาจาก Wii Sport ในอดีตนะครับผมครั้งนี้เขาก็ออกมาในชื่อใหม่คือ Nintendo Switch Sport นั่นเอง มีกีฬามาหลากหลายประเภทมากกว่าเดิมนะครับ มีเกมเดิมอย่างโบว์ลิ่ง เทนนิส กอล์ฟนะครับผม และคราวนี้เขาจะเพิ่มเกมอย่างฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน และฟันดาบเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ โดยในส่วนของฟุตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน และฟันดาบเนี่ยจะอัปเดตในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้นะครับ นอกจากนี้เกม Nintendo Switch Sport จะรองรับในระบบออนไลน์นะครับ เล่นกับเพื่อนได้อีกด้วย Nintendo Switch Sport นะครับ จะวางจำหน่ายแล้วบน Nintendo Switch ในวันที่ 29 เมษายน 2022 นะครับ ใครยังไม่มีอย่าลืมไปกดซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย มีแถม strap อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับ กับ 11 เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนเมษายนปี 2022 บอกเลยนะครับ มีหลาย ๆ เกมที่ใคร ๆ ก็รอคอยกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะผมด้วยกับ Nintendo Switch Sports นั่นเอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ